คนอยู่กับเจนไม่ใช่กลิ่นหอม กลิ่นหอม กลิ่นหอมดอกไม้ Channel นะคะ ก็มีรักนะด้วยนะ แต่เราก็ไม่พูดนะคะ เป็นชื่อสั้นๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้านะคะ จริงๆแล้วแต่งไปแล้วเนี่ยเราก็จริงๆแต่งไปแล้วนะ แต่เราอยากแต่งอีกเพราะว่าให้คนรู้นะคะ อันที่หนึ่งนะคะ เราจะเอาลายเชดเดอร์ตรงนี้นะคะทา นิดนึง นะคะ เพราะว่าเราทาไปแล้วไง นะคะ ต่อไปก็ใส่แก้มอย่าให้แดงเหมือนตูดลิงนะคะ นี่ ตรงแก้มตูดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูกระจกกัน ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทาลิปสติกค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ เพราะว่าเรายังหน้าเด็กอยู่เราก็ยังไม่ต้องแต่งอะไรเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ ลิป เหมือนที่เบลล่าแชร์ทุกคนลิปแบบ แดงส้มอย่างเงี้ยก็ สวยเลยนะคะทุกคน ก็อย่าเพิ่งถ่ายเยอะไปนะ คะขอดูกระจกก่อนนะทุกคน สวยมาก แป๊บนึงนะทุกคน ยายเรียกไปกินข้าว เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่นะ ยายเรียกไปกินข้าวนะคะ บ๊ายบาย